สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Malihom in USA Channel กันนะคะ วันนี้ค่ะวันนี้จะเป็นวันที่ 31 นะคะ 31 ธันวาคม 2020 นะคะ ก็เป็นวัน สุดท้ายของปีนะ วันนี้ เราจะไป บริจาคค่ะ บริจาค donate เงินนะคะ แล้วก็ ข้าวนะคะ ที่วัดไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัดไทยกันนะคะ ว่าวัดไทยช่วงโควิดช่วงเนี้ยคนเยอะขนาดไหนแต่เดี๋ยวไป วัดไทยกับ Malihom กันค่ะ วันนี้ไปกับแฟนนะคะ เพื่อที่ ได้รับสิ่งดีๆ พลังบวกนะคะ เพื่อให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะ แล้วก็ปังๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปกับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะคะ วัดเงียบมากเลยค่ะ ช่วงโควิดแบบนี้ ไม่มีคนเลย วันนี้วันที่ 31 นะคะ ตอนนี้เรามาถึงประมาณ ช่วงเกือบบ่ายโมงแล้ว ไม่มีคนเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ คือวันนี้เรามาบริจาค เงินนะคะ เข้าวัดนะคะ แล้วก็มาบริจาคข้าวสารนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวไปบอกแฟนก่อน ให้ยกข้าวสารมานะ อันนี้เป็นวัดค่ะ บริเวณวัดเลย ก็เงียบมากค่ะทุกคน ช่วงเช้าค่ะ น่าจะมีพิธีกันแหละ แต่ว่าเรากลัวนะคะ ปกติคนก็ยังอยู่ Yeah, you can.
Yeah, I got it here.
อันนี้เป็นข้าวสารที่เรามาบริจาคนะคะ Jasmine Rice นะคะ
กราบเข้าไป ว่านะโมสามจบนะว่านะโมสาม ปีใหม่ จะเริ่มปีใหม่วันนี้ส่งท้ายปีเก่ามันเป็นนี่ธรรมเนียมมันไม่เฉยหรอกวันเวลามันก็ผ่านไปมันอย่างนี้แหละถึงเราไม่ไปสู่ไปต้อนรับมันก็ผ่านมันอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องสำรวจตัวเราว่าเราทำดีได้พอหรือยังเพราะว่าเวลาหมดไปหมดไปนะอย่างที่เห็นเนี่ย อย่าประมาทในการสร้างคุณงามความดี ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ศีลก็อยู่กับเราเราก็รู้อยู่ศีลห้าศีลแปดเราก็รู้อยู่เรามีโอกาสเราก็พยายามรักษา ไม่ใช่ว่าต้องมารักษาที่ ไม่ใช่มารักษาที่วัดหรอกรักษาที่บ้านนะศีลห้าจะรักษาศีลก็สมาทานขึ้นมา ข้าพเจ้าขอถึงศีลห้าถึงพระรัตนตรัยถึงพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งแล้วก็ ตั้งใจรักษาเอาที่บ้านอันนี้เป็นบุญมากกว่าให้ทาน นะ คือทานเบื้องต่ำศีลเบื้องกลางภาวนาเบื้องสูงภาวนาคือ นั่งทำใจให้สงบที่เราเคยได้ยินนะที่เราเคยได้ยินการสั่งการสอนมานั่นแหละทำเอาที่บ้านเรานั่นแหละ อันนี้จะเป็นกุศลมากจำไว้ไม่ใช่ว่าต้องมาทำบุญเฉพาะที่วัดนะอยู่บ้านเราก็ทำได้จะทำบุญนี่ ต่อไปก็กรวดน้ำนะ ยะถาวาริวหาปูราภวันตุเต สาธุสาธุ
ก็ภารกิจ ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภูเขาที่มีหิมะปกคลุมบนยอดเขานะคะซึ่งปีนี้โซนเมืองเราอยู่นะคะก็ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะเมืองเราอยู่ก็เป็นแนว suburb นะคะก็เป็นแนวชานเมืองของ LA County นะคะก็ อากาศไม่หนาวมากค่ะปีนี้นะคะ ดูภูเขาสวยๆนะ ก็ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นของทุกคนนะคะ ก็ภารกิจ donate นะคะแล้วก็บริจาคข้าวนะคะที่วัดเงียบมากเลยทุกคนเห็นบรรยากาศคือแบบ ทุกที่เงียบมากเพราะว่าที่นี่แบบ ผู้ติดเชื้อเยอะมากจริงๆค่ะคนก็เลยกลัวเลยไม่ออกมาข้างนอกเท่าไหร่นะคะทุกคนคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามคลิปใหม่ๆของ Malihom in USA Channel กันด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะพร้อมกับวิวภูเขาสวยๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ